สวัสดีครับช่องพ่อใหญ่รส ชาแนล มื้อนี้นะครับ มาถ่ายทำแตงกวาหลุมเดิมรอบ 3 นะครับ หลังย้ายกล้าได้ 14 มื้อพี่น้อง ปลูกใส่หลุมเดิมหลุมเก่านะครับ ปลูกแตงกวาไปแล้วสองรอบนะครับนี่ หลังจากจบรอบที่ 2 แล้วก็ถอนเครือมันให้มันแห้งคือจั่งซี้แหละครับพี่น้อง เพาะใส่ถาดไว้นะครับ 6 มื้อมาลงหลุมนะครับ นี่ งามคือเก่าครับพี่น้อง ระบบกับระบบเก่า ผ้าคลุมแปลงกับผ้าเก่า ตาข่ายหลักกับของเก่าหมดนะครับ แค่ว่าเฮาเพาะใส่ถาดแล้วมาปลูก เอาใส่เสียมพรวนดินอยู่ในปากหลุมจักหน่อยแล้วก็ปล่อยน้ำให้เปียกก็ปลูกเลยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยมาแล้วสองรอบ ใส่เยี่ยม 577 นะครับ แปลงอยู่นี่ แตงอยู่นี่ประมาณบ่ถึงงานนะครับ ทั้งหมด 800 กว่าต้นนะครับ ปลูกหลุม หลุมละสองต้นพี่น้อง ปล่อยปุ๋ยมาครึ่งกิโลครับ สองเที่ยว พ่นฮอร์โมนไปสองเที่ยวนะครับ เนี่ย จะเริ่มเติบโตดีๆ พี่น้อง ลดต้นทุนนะครับ ประหยัดลงไป บ่ต้องมาไถใหม่ บ่ต้องมารื้อใหม่นะครับ เนี่ย เอาเที่ยวที่ 3 เอาให้คุ้มนะครับ ผ้าก็ยังแข็งแรงเหนียวคือเก่าแหละครับพี่น้อง สายน้ำหยดก็ใส่ของเก่า ระบบน้ำนะครับ ของเก่าหมด แค่เฮาเพิ่มต้นทุนคือเฮาเพาะใส่ถาดมานะครับ เนี่ย ปุ๋ยแตงกวาก็กินบ่หมดครับ ปลูกสองเที่ยวนะครับ สองรอบ เนี่ย ช่วงว่างหันก็ฝนตกตลอดพี่น้อง เฮ็ดให้หญ้าตายนะครับ นี่ น้ำขังร่องเลยครับ ผมเว้นไว้อยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับ หญ้าก็มาเฉาลงนะครับ เพราะว่าน้ำมันท่วม หลังจากมันแห้งแล้วมันก้ามแล้วครับ ภาษาบ้านเฮาผมก็เริ่มเพาะใส่ถาดแล้วมาปลูกนะครับ เนี่ย จะเริ่มเติบโตได้ดีนะครับ ปีนี้ฝนดีนะครับ เนี่ย ฮอยน้ำท่วมพี่น้อง ท่วมร่องมาเลยแหละครับ เนี่ย น้ำลดแล้วนะครับ น้ำลดมาได้เกือบเดือนนะครับ พี่น้อง แต่ว่าอยู่นำร่องก็ยังมีอยู่นะครับ ฝนช่วงนี้ก็เซาตกมาแล้ว แต่วันที่ประมาณ 14-15 มื้อแล้วครับ ฝนบ่ตก ตกก็ตกแบบรินปล่อยๆ นะครับ พี่น้องก็บ่ได้ใช้ปัญหาหยังหลายนะครับ เนี่ย ช่วงนี้ก็เข้าต้น ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ปลูกพืชผักช่วงนี้ก็สิปลูกง่ายนะครับ ผลผลิตก็ดีนะครับ ดูแลง่ายพร้อมนะครับ เป็นฤดูในการเพาะปลูกนะครับ เนี่ย ต้นอวบงามครับ กำลังแทงยอดนะครับ พี่น้อง 14 มื้อหลังใหญ่กล้านะครับ งามนะครับ เฮ็ดแบบนี้ก็คือเฮาประหยัดต้นทุนนะครับ ส่วนลอกทางพุ่นก็พอแล้วครับ อีกประมาณมื้ออื่น มื้ออื่นก็สิได้ลงแตงไว้เป็นรุ่นนะครับ เฮ็ดเป็นรุ่นคือกันนะครับ เพราะว่าเฮาสามารถขายให้ออกคู่มื้อกำหนดให้ออกคู่มื้อนะครับ ตามที่เฮ็ดมาก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็สิได้มีบักแตงออกคู่มื้อ ที่ถูกที่แพงจั่งใดเฮาก็สามารถขายได้นะครับ บ่ได้เกี่ยงราคานะครับ ขอแต่ว่ามีขายสร้างรายได้ได้เข้าครอบครัวคู่มื้อนะครับ เนี่ย อุปสรรคก็คือฝนนะครับ พี่น้อง ส่วนมากนะครับ อยู่เขตบ้านสีค้อแห่งนี้ คำว่าแล้งบ่มีนะครับ เพราะว่าติดกับแหล่งน้ำสำคัญก็คือแก่งละว้านะครับ บ่มีแล้งนะครับ ส่วนมากที่เป็นน้ำท่วมมากกว่า เดี๋ยวนี้ก็รอบบ้านท่วมหมดครับ ถนนหน้าบ้านผมสูงเพียงแอวนะครับ เนี่ยอยู่หน้าสวนแตงนะครับ ทางพุ่นนะครับ ยาวไปถึงตำบลโคกสำราญประมาณ 4 กิโลนะครับ น้ำสูงเพียงแอวแล้วครับ ถนนกลายเป็นเรือแล่นได้นะครับ แต่ว่าก็มีทางออกไปทางเขตหมู่บ้านอื่นอยู่นะครับ ส่วนมากที่เป็นถนนสูง จั่งออกฝั่งไปทางหนองแปนไว้พุ่นก็ได้ ทางพี้ก็ออกทางบ้านละว้านะครับ ขึ้นสันเขื่อนแก่งละว้าไปนะครับ ก็ฮอดตำบลเมืองเพียไปแล้วครับ แต่ว่าสำหรับเส้นทางที่ไปโคกสำราญนี่มันใกล้ 4 กิโลนี่คือท่วมหมดนะครับ เนี่ยเป็นจั่งซั้น อยู่นี่คันฝนแล้งดีนะครับ ก็น้ำท่วม ท่วมคู่ปีแล้วครับพี่น้อง เข้าหน้าปอกหน้าปีนี่ก็ท่วมหมด ก็เหลือแต่โนนบ้านนี่แหละครับ กับถนนสองสายหลักที่ออกสู่หมู่บ้านอื่นได้นะครับ อีกสายหนึ่งไปโคกสำราญไปบ่ได้นะครับ นี่เป็นจั่งซั้นนะครับ ผมก็เลย ก็สิเอารถไถมาไถก็ไถบ่ได้นะครับ พี่น้องก็ต้องใส่หลุมเก่าหลุมเดิมอยู่นี่นะครับ ปลูกก็ได้ผลดีนะครับ เนี่ย จั่งแตงกวาจั่งซี้ก็งามนะครับ พี่น้อง ยอดดีกำลังเดินดีนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่รส ชาแนลนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ